สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็วันนี้เรามาลุยกันต่อนะครับ วันสุดสัปดาห์นะครับ วันศุกร์ที่ 9 เดือน 8 นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู time frame day ก่อนนะครับ time frame day เมื่อวานก็จบ เต็มแท่งนะครับผม ตอนนี้ก็เหมือนจะย่อตัวลงมา เพื่อที่จะทำไส้ทางด้านล่างนะครับ ผมมองว่าถ้ามีจุดกลับตัวใน time frame เล็กมีโอกาสที่จะวิ่งกลับขึ้นไปนะครับผม สวยนะจังหวะนี้รอย่อซื้อขึ้นนะครับผม time frame 4 ชั่วโมงก็ ขึ้นไป false break นะครับ แล้วก็ลากกลับลงมานะครับ ตอนนี้ก็ จังหวะนี้ impulse นะครับ ช่วงเช้านะครับ แต่ว่า เป้าก็พอเล่นได้นะครับ ลงมาถึงแนวรับบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวผมรอเล่นขึ้นดีกว่า ตีแนวรับแนวต้านนะผม ก็ตอนนี้เขาก็จะถึงเป้าแล้วนะครับ อีกประมาณ200จุดนะครับ แต่ถ้าใครไม่ทันตรงนี้นะครับ ก็ รอเขาหลุดแนวรับนี้นะครับ เพื่อที่ว่าจะมาแนวรับถัดไปนะครับผม น่าจะ 200-300 จุดเหมือนกันนะครับ 400 จุดนะครับผม ก็ แกปก็จะกว้างกว่านะครับ เราอาจจะรอตรงนี้ก็ได้นะครับผม อันนี้ผมตีทิ้งไว้ก่อน ส่วนกรณีเล่นขึ้นนะครับ ก็เป้า ผมมองว่าถ้าเบรกขึ้นไปได้นะครับ อย่างน้อยๆต้องมีตรงนี้นะครับ ประมาณ 670 จุดนะครับผม แต่ถ้า มาแรงมากอาจจะถึงบริเวณนี้นะครับ 1,300 จุดนะครับ ก็เอาเป้าแรกก่อนแล้วกันนะครับผม ให้ถึงก่อนนะครับ หรือ เขาอาจจะสร้างแนวรับบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ลากกลับขึ้นไปนะครับ ประมาณ 900 จุดนะครับผม เดี๋ยวมาดู GJ กันนะครับ GJ Time Frame Day โอ้ สวยนะครับ GJ นะครับ แต่เหมือนจะรีบไปหน่อย จบ แท่งนี้จบ bullish นะครับ แล้วก็พักตัว1แท่งนะครับ เขากำลังจะลงมาทำไส้ทางด้านล่างนะครับ แต่ถ้ากลับไปเบรกได้น่าจะบิน ดู4ชั่วโมงหน่อย time frame 4ชั่วโมงก็ เบรกออกแนวต้านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็พักตัวอยู่ ถ้าเบรกกลับไปได้ เตรียมขึ้นต่อนะครับผม จังหวะนี้ผมตื่นไม่ทัน ตื่นช้าไปประมาณครึ่งชั่วโมง ไม่งั้น น่าจะได้แล้วแหละ ถ้าเบรกต้านนี้ไปได้ก็เป้าถัดไปตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ประมาณ 1,000 จุดนะครับผม เหยียบมาหน่อย เอาลงไส้หน่อยแล้วกัน 800 จุดนะครับ ขอดู4ชั่วโมงหน่อย4ชั่วโมงเป็นไส้ น่าจะขึ้นไปไหวอยู่นะ ถ้าเบรกขึ้นไปได้นะครับ ตรงนี้สร้างแนวรับนะครับผม เบรกลงมา200กว่าจุด ก็ถ้าหลุดลงมานะครับ เป้าแรกก็ซ้ายมือนะครับ สั้นไปหรือเปล่า200จุด ผมรอนี่แล้วกัน น่าจะดีกว่านะครับเนี่ยเราได้300กว่าจุดนะครับก็รอเข้าจากกรอบนะครับผม โอ้ทอง เป้าล่างของ GJ ก็ตรงนี้นะครับผม ก็สำหรับแผน GJ กับทองก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้นะครับ พี่ๆคนไหนเทรดก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผม ลุยกันต่อครับผม